Round one.
ยกที่หนึ่งของคู่ที่สองครับ เป็นการพบกันระหว่างมุมแดงชรัณ ศ.เดชปราการและน้ำเงินทนงเดชชาติพิชิตมวยไทยนะครับ นี่ก็เรียกได้ว่ามวยภูธรทั้งคู่นะฮะ และนี่คือรายการมวยภูธรนะครับ รายการมวยภูธรมวยมันๆจากเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าถ่ายทอดสดจากสนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนของเราทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่ให้โอกาสและก็สนับสนุนมวยภูธรจากสนามมวยเพชรบัญชาแห่งนี้ครับขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนขอบคุณสนามมวยเพชรบัญชาสนามมวยวิกแอร์อันดับหนึ่งของภาคใต้ขอบคุณแอร์กรีเต็ดแอร์กรีดีคอมเวอร์ไดอินเวอร์เตอร์ทุกตัวครับ
ขอขอบคุณมูลนิธิรวมพลคนสมุย ขอขอบคุณเพชรยินดี ขอขอบคุณจิตเมืองนนท์ ขอขอบคุณเกียรติเพชร และก็ขอขอบคุณมวยสด ดอท คอม ค่ะ
เอาละครับมาบนเวทีกันต่อนะแหมมาถึงก็เปิดกันเลยแหมมีการยั่วเย้าหยอกเย้าคู่ต่อสู้นะครับก็เป็นสีสันนะฮะ เอาเดินเข้าหาครับ นี่ส่วนสูงนี้ต่างกันชัดเจนนะฮะ ทางด้านของชรัณนีหนึ่งร้อยหกสิบ ทนงเดชหนึ่งร้อยหกสิบห้านะช่วงต่างกันห้าเซนนะครับ แข่งซ้ายไปก่อนนะจอยางเข้าไปโอ้ยศอกซ้ายครับแหมดังปักเลยทีเดียวแหมมีมีหยอกเย้าคู่ต่อสู้นะฮะ โอ้โหมีแบบว่า ชูไม้ชูมือนะบอกว่าแหมโดนเข้าไปเต็มๆอะไรแบบนี้ครับ
เมื่อกี้ที่ชรัณชี้เออขออภัยค่ะ ที่ทนงเดชชี้นี่ก็คือชรัณได้แผลแล้วนะคะ จากศอกเมื่อกี้อะค่ะโค้ชเช
อ่าก็เป็นการบอกคู่ต่อสู้นะแหมศอกของฉันนี่ได้แผลที่หน้าเธอไปแล้วอะไรแบบนี้ครับ
ศอกคมศอกใบมีดโกนหรือเปล่าคะโดนไปจึ๊กเดียวคิ้วแตกเลย
โอ้นี่ฮะ แหมจังหวะเหลี่ยมนะครับ เกี่ยวขาลงไปล้มกันง่ายๆเลยทีเดียวนะ แหมมาถึงก็โชว์ชั้นโชว์เชิงโชว์ความเหนือกว่าเข้าไปแล้วนะครับ จะเป็นยังไงฮะก็ต้องมารอดูกันนะเพราะว่าเราเป็นมวยไทยห้ายกนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ เดินเข้าหาครับ แยบขวาครับ กระชับพื้นที่เข้ามาค่อยๆก้าวเขี่ยขวาไปมาซ้ายยิงมา ไม่ชัดเจนไม่ออกนะฮะ ซ้ายครับจังหวะวงในครับ กดเอาไว้ก่อน ล็อกเอาไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกครับกรรมการอุทัยโชติอัมพร เข้าสู่ช่วงปลายของยกที่หนึ่งฮะ เดินเข้าหาครับยับซ้ายยับซ้ายตามด้วยหมัดขวา เอ้ายับขวาตามด้วยหมัดซ้ายครับขออภัย เดินเข้าหาครับ แข่งซ้ายไปก่อนฮะ ค่อยๆขยับเข้ามาครับ เข้ามานี่ศอกซ้ายอีกแล้วนะครับแม่ ใช้จังหวะการเล่นศอกได้ดีเหลือเกินนะทางด้านของน้ำเงินนะครับ ทนงเดช หมดยกพักกันสัก พูดคุยกันได้เลยนะครับ เดินเข้าหาครับถีบขวาดักไว้ก่อน แข้งขวาสูงครับ จากทนงเดช โตซ้ายมา พยายามเข้าไปชิดตัวฮะชรัณ หมัดซ้ายครับทนงเดช แข้งขวาครับทนงเดช แข้งซ้ายจอยขาแม่จะเข้ามาแต่โดนสกัดไว้ได้ฮะชรัณ จังหวะครับแม่จังหวะนี้ยังไม่โดนดีนะฮะทนงเดช ชรัณเดินเข้าหาชรัณครับออกซ้ายแล้วถีบซ้ายดักไว้ทนงเดชเข้ามาครับ เรียกได้ว่าชิงเหลี่ยมชิงจังหวะกันเหลือเกินนะคู่นี้ฮะ ใครจะพลาดก่อนก็ต้องมาดูครับเข้ามามัดหนึ่งสองตามด้วยแข้งซ้ายครับ
อ่ะ สวัสดีคุณสุภโชคเนียมหวานนะคะ เอฟ ซี โค้ชเปิ้ลค่ะโค้ชเช แม่คุณสุภโชคมาชมแบบนี้ก็เขินแย่เลยนะคะเนี่ย สวัสดีคุณวานาโลหะกุลค่ะสวัสดีคุณพายุพายุค่ะสวัสดีคุณบีรัตน์ค่ะ อ่ะมาว่ากันต่อที่บนเวที
เอาละครับเดินเข้าหาครับ ค่อยๆเข้ามาครับ นี่ครับตามด้วยแข้งขวาครับชรัณ ทนงเดชเดินเข้าหา ยับขวาไปก่อน จังหวะเข้ามาครับ ระวังศอกนะฮะ สายเจอยางครับชรัณ ชรัณเดินเข้าหา หาเหลี่ยมหาจังหวะฮะยังยังไม่ได้ฮะ ยังไม่ถนัดครับ เข้าไปครับเข่าขวาครับทนงเดช ชรัณเข้ามา เจอล็อกครับแล้วกดลงไปแบบนี้หัวทิ่มพื้นเลยทีเดียวกรรมการแยกออกมาครับ
อ่ะมาว่ากันใหม่ที่กลางเวทีค่ะ ต้องดูว่าทางด้าน ของชรัณ สอเดชประการ
เดิน
จะแก้ ปัญหานี้ยังไง
เดินเข้าหาครับ ยับขวา แหม่จะศอกศอกครับศอกซ้าย หมัดหนึ่งสองครับไม่โอ้ถึงกับเซเลยทีเดียวจะมาแข้งซ้ายมาโอ้เจอเกี่ยวไว้แล้วยิงหมัดขวาตรงครับเรียบร้อยโดนนับไปหนึ่งนับฮะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ครับ จ่อฮะตามด้วยหมัดซ้ายครับหมัดซ้าย เวียงมา เข่าไว้แล้วกดลงไปก่อนฮะ แหม่แบบนี้มันก็กินเวลาไปเรื่อยๆครับ กรรมการแยกออกมาฮะ เดินเข้าหาครับ มาซ้ายมาฮะชรัณ ชรัณยิงมาซ้ายมา แล้วล็อกเอาไว้ครับ รอว่าจะถึงเวลาระฆังดังเมื่อไหร่ฮะ ระฆังจะช่วยไว้ทันหรือเปล่าครับ ซ้ายครับเจอซ้ายคืน เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายเจ้ายางเอาหมดยกแล้วระฆังช่วยไว้จริงๆ
End of
ยกที่สามครับ แข้งซ้ายครับ ชรัณถีบขวาดักไว้ก่อนครับทนงเดชถีบขวาดักครับทนงเดช เดินเข้าหาครับ ค่อยๆขยับเข้ามา มาซ้ายครับชรัณ เดินเข้าหาครับ ยังไงฮะเขาดักไว้ครับ แล้วเขาซ้ายอีกที เขาขึ้นมา พยายามจะพลิกออกมาฮะแต่กรรมการเข้ามาแยกซะก่อนครับ เข้าหาครับมาซ้ายมาซ้ายครับไม่ถึงปลายนมนิดหนึ่งโอ้เข้ามาเจอซ้ายจากชรัณเหมือนกันฮะ เข้ามาเข่าขวาครับทนงเดช กรรมการแยกออกมาครับกรรมการอุทัยโชติอัมพร เดินเข้าหาครับ ถีบขวาดักไว้ เจอแข้งซ้ายคืน พยายามจะศอกขวาครับ โอ้ เอาครับโดนเข้าไปอีกจังหวะนี้ฮะ แหม่กรรมการต้องยุติการชกครับเต็มๆเลยทีเดียว
สองแปดค่ะ
And the winner is blue corner ทนงเดชชาติพิชิตมวยไทย
ก็ขอแสดงความยินดีกับทนงเดชชาติพิชิตมวยไทยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ชรัณ สอเดชปราการด้วยค่ะ อ่าทำเต็มที่แล้วได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชมทั้งสนามเลยค่ะ